อยากโชคดี อย่ารวมกลุ่ม คนที่มีพลังงานแห่งความโชคดีในตัวสูง เป็นคนที่มีสนามพลังงานพิเศษกว่าคนทั่วไป พลังงานในตัวของเขามีความเบา สะอาด และส่งผลดีต่อชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทั้งสุขภาพ โชค โอกาส และความสำเร็จ แต่พลังงานแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกดึงดูดมากที่สุดเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อเข้าไปอยู่กับคนหมู่มาก หรือกลุ่มคนที่สะสมความคิดลบ ความอิจฉา ความกดดัน และความทุกข์ไว้เต็มตัว ทันทีที่คนพลังงานแห่งความโชคดี เข้าไปอยู่ในพื้นที่แบบนั้น พลังงานในตัวจะถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็ว จนทำให้รู้สึกหมดแรง อ่อนล้า หนักหัว ใจหาย และพลังดีหายไปแบบไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นธรรมชาติของสนามพลังงานมนุษย์ พลังที่สูงจะถูกดึงไปเพื่อถ่วงสมดุลกับพลังที่ต่ำกว่า และยิ่งคนรอบข้างมีความคิดลบมากเท่าไหร่ พลังแห่งความโชคดีในตัวก็จะถูกดึงมากขึ้นเท่านั้น หลายคนสงสัยว่าทำไมเวลาอยู่บ้านคนเดียวรู้สึกดี แข็งแรง สดชื่น แต่พอออกไปเจอเพื่อนบางกลุ่ม หรือไปรวมตัวกับคนจำนวนมาก กลับรู้สึกอ่อนลงทันที คำตอบคือ กลุ่มนั้นไม่สอดคล้องกับพลังงานของเรา และกำลังดูดพลังแห่งความโชคดีในตัวเราไปแบบไม่รู้ตัว ธรรมชาติเป็นสถานที่ที่คืนพลังได้ดีที่สุด การเดินป่า การอยู่ใกล้ต้นไม้ การฟังเสียงน้ำ การอยู่ในห้องสงบ สิ่งเหล่านี้จะเติมพลังแห่งความโชคดีกลับคืนมา เพราะธรรมชาติไม่เคยดึงพลังจากเรา แต่ทำให้เรากลับมาอยู่ในจุดสมดุลอย่างบริสุทธิ์ที่สุด ผู้ที่มีบทบาทต้องให้พลังคนจำนวนมากเช่น ผู้นำทางจิตวิญญาณ ศิลปิน คนดัง ถ้าพวกเขาไม่มีวิธีดูแลพลังงานตัวเอง พลังแห่งความโชคดีในตัวจะถูกดูดจนหมด กลายเป็นความเหนื่อยเรื้อรัง ป่วยง่าย หมดไฟ และบางคนมีอายุสั้นลง เพราะต้องรับพลังคนหมู่มากทุกวัน หัวใจของการรักษาพลังงานคือการฟังร่างกายตัวเอง ถ้าอยู่กับใครแล้วรู้สึกดี แปลว่าพลังสอดคล้องกัน ถ้าอยู่แล้วหนัก อึดอัด เศร้า เหนื่อย หมดแรง นั่นคือสัญญาณว่าพลังของเราและพลังของเขาไม่เข้ากัน พลังแห่งความโชคดีในตัวต้องการความสงบ ความสะอาด และพื้นที่ส่วนตัว เราจึงต้องเลือกสถานที่ที่อยู่ เตียงที่นอน อาหารที่กิน งานที่ทำ และคนที่อยู่ใกล้ ให้เหมาะกับพลังงานของตัวเองที่สุด การรวมตัวกับคนจำนวนมากโดยไม่จำเป็น คือการเปิดให้พลังแห่งความโชคดีในตัวถูกดูดออกไปอย่างไร้การควบคุม ทำให้ดวงดีของเราปะปนกับดวงตกของคนอื่น จนบางครั้งชีวิตของเราผันผวนโดยไม่รู้สาเหตุ ต้องเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่เข้าหาเราเพราะเขากำลังทุกข์ และกำลังมองหาทางออกจากความมืดในใจ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่กำลังอ่อนแอ สิ่งที่เราต้องระวังคือ อย่าให้ตัวเองกลายเป็นอาหารทางพลังงานของใคร การรักษาพลังแห่งความโชคดีในตัวจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อปกป้องเส้นทางชีวิตของเราเอง ต้องกำหนดขอบเขต ต้องรู้ว่าใครควรเข้าใกล้ ต้องรู้ว่าใครไม่ควรอยู่ในชีวิต ต้องรู้วิธีเติมพลังให้ตัวเองทุกวัน และต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรอยู่ลำพังเพื่อฟื้นพลัง คนที่มีพลังแห่งความโชคดีในตัวสูง ไม่จำเป็นต้องหนีผู้คน แต่ต้องเลือกผู้คน ต้องเลือกสถานที่ ต้องเลือกเวลา และต้องเลือกความสงบของตัวเองเป็นอันดับแรก และเหนือสิ่งอื่นใด ต้องเปิดประตูให้เฉพาะคนที่สามารถเดินมาหาเราได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่คนที่พยายามดึงเราให้ลงไปในพลังงานที่ต่ำกว่า นี่คือศิลปะการรักษาพลังแห่งความโชคดี ศิลปะการปกป้องชีวิต และศิลปะการสร้างทางเดินที่นำไปสู่ความสำเร็จ ความสุข และสิ่งดีๆ อย่างต่อเนื่อง